กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Dr.smith นะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องการยกกระชับหน้าครับก่อนเราจะไปยกกระชับหน้าให้น้องเบเบ้นะครับเรามาเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับการยกกระชับและความหย่อนคล้อยของใบหน้ากันดีกว่าครับประเด็นแรกเลยนะครับผิวหนังหย่อนคล้อยเนี่ยเราสามารถสังเกตได้ยังไงบ้างอันดับแรกเลยนะครับลองมองจากกระจกก่อนครับดูนะครับว่ารูปหน้าของเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าสังเกตสัญญาณง่ายๆนะครับคือบริเวณคางแล้วก็กรามของเราเนี่ยนะครับอาจจะมีแนวกรามที่ไม่ชัดเจนแล้วก็มีเนื้อที่มันห้อยย้อยเกิดขึ้นเวลาหันข้างนะครับก็จะเห็นนะครับว่าเส้นโค้งนะครับบริเวณโหนกแก้มลงมาถึงบริเวณแก้มของเราเนี่ยอาจจะไม่ราบเรียบอย่างที่ควรจะเป็นนะครับส่วนวิธีอื่นๆนะครับลองสังเกตดูครับลองดึงผิวหนังของเราหยิบขึ้นมานะครับแล้วปล่อยถ้าเกิดผิวของเรายังตึงกระชับดีอยู่นะครับผิวหนังของเราจะคืนตัวอย่างรวดเร็วครับสำหรับหลักการนะครับในการยกหน้านะครับคงต้องอธิบายตั้งแต่ชั้นกระดูกขึ้นมาถึงชั้นผิวหนังเลยนะครับเพราะเนื่องจากความหย่อนคล้อยเนี่ยนะครับมีสาเหตุมาจากชั้นผิวหนังแล้วก็ชั้นกระดูกของเราลึกลงไปเนี่ยนะครับมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวครับเริ่มต้นนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของโครงกระดูกก่อนละกันนะครับเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยเชื่อไหมครับไม่ได้มีแค่ความหย่อนคล้อยเพียงอย่างเดียวนะครับกระดูกของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นบริเวณโหนกแก้มหรือว่าคางเนี่ยจะมีการสลายตัวของกระดูกนะครับทำให้ใบหน้าของเราดูยุบตัวลงนั่นเองเมื่อใบหน้าของเรามีการยุบตัวลงนะครับสิ่งที่ต้องแก้ไขก็มักจะเป็นการยกนะครับด้วยการเติมพวกผลิตภัณฑ์เช่นสารเติมเต็มต่างๆเข้าไปนั่นเองครับส่วนในระดับชั้นกล้ามเนื้อไขมันหรือว่าผิวหนังเนี่ยนะครับเราคงต้องดูทีละชั้นไปครับชั้นไขมันจะพอกพูนมากขึ้นในบางบริเวณเช่นบริเวณแก้มส่วนล่างนะครับทำให้ใบหน้าเนี่ยดูหย่อนคล้อยในขณะเดียวกันก็สูญเสียไขมันในบริเวณกระพุ้งแก้มไปทำให้ใบหน้าที่เคยอิ่มเอิบเนี่ยดูตอบแล้วก็แฟบลงนะครับส่วนชั้นผิวหนังของเราเนี่ยนะครับโดยมากแล้วมักจะมีปฏิกิริยาก็คือการทำลายของสารพวกคอลลาเจนใต้ผิวนะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดริ้วรอยเล็กๆและก็เกิดความหย่อนคล้อยเสียความยืดหยุ่นไปได้เพราะฉะนั้นหากว่าจะปรับนะครับการยกกระชับจากชั้นผิวหนังเนี่ยก็จะเป็นการเน้นการกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่การจัดการเรียงตัวของไขมันหรือว่ากำจัดไขมันส่วนเกินในบางบริเวณนะครับก็จะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูเข้ารูปได้มากขึ้นครับในยุคปัจจุบันนะครับถ้าจะกล่าวถึงการยกกระชับหน้าแล้วก็คงจะพลาดเรื่องของชั้นผิวหนังในชั้น SMAS ไม่ได้เลยแหละครับจริงๆแล้วชั้น SMAS นะครับหรือว่า Superficial Musculoaponeurotic System เนี่ยนะครับก็คือชั้นของกล้ามเนื้อของเรานี่แหละครับบางๆนะครับบริเวณใต้ชั้นไขมันบริเวณชั้นนี้เนี่ยนะครับถ้าหากเกิดความหย่อนคล้อยขึ้นนะครับก็จะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยห้อยแล้วก็ตกลงมาได้เพราะเป็นชั้นที่เชื่อมระหว่างผิวหนังชั้นลึกนะครับแต่เชื่อมขึ้นมาถึงผิวหนังในชั้นตื้นแล้วก็ชั้นไขมันอีกด้วยครับการยกกระชับใบหน้าเนี่ยนะครับชั้น SMAS เนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างมากครับเพราะถ้าหากชั้น SMAS ของเราหย่อนคล้อยนะครับก็จะมีผลทำให้รูปหน้าของเราเปลี่ยนไป ดังนั้นนะครับก็เลยมีเทคโนโลยีต่างๆรวมถึงเทคนิคในการผ่าตัดเข้ามานะครับทำให้ชั้น SMAS ของเรากลับมาตึงเหมือนเดิมครับหลักการนะครับที่จะยกกระชับทำให้ชั้น SMAS ของเราตึงขึ้นได้นะครับอันที่หนึ่งเลยมีตั้งแต่โบราณแล้วก็คือการผ่าตัดยกหน้านั่นเองครับที่เราเรียกกันว่าทำพวก baby face หรือว่า face lift เนี่ยก็คือการเย็บทำให้ชั้น SMAS เราตึงขึ้นมานั่นเอง หลังจากนั้นมานะครับเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมา ก็จะมีการใช้พวกคลื่นทั้งคลื่นวิทยุ หรือว่าคลื่นเสียงความถี่สูงนะครับมากระตุ้นให้เกิดความร้อนนะครับแล้วก็การเรียงตัวใหม่ของคอลลาเจนนะครับรวมไปถึงนะครับมีการหดตัวของชั้น SMAS ด้วยล่ะครับก็จะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูเรียวแล้วก็กระชับขึ้นได้ครับ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์กลุ่มที่มาแรงมากๆในปีนี้นะครับก็คงจะไม่พ้น HIFU หรือว่า High Intensity Focus Ultrasound นะครับจริงๆแล้วอัลตราซาวด์ก็คือคลื่นเสียงความถี่สูงนี่แหละครับที่มีความถี่สูงมากจนเราไม่สามารถจะได้ยินได้ครับคลื่นเสียงนะครับที่มีความถี่สูงมากๆเนี่ยก็จะมีพลังงานค่อนข้างสูงด้วย กระตุ้นให้เกิดความร้อน แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการเรียงตัวใหม่ การหดเกร็งนะครับแล้วก็การกระชับบริเวณชั้นที่เราต้องการได้ด้วยครับในเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนะครับคลื่นเสียงจะมีความถี่สูงมากๆในระดับ nanosecond นะครับทำให้ความเจ็บปวดเนี่ยน้อยมากๆ ผลก็คือว่าการยกกระชับมีความเจ็บปวดน้อยลงนะครับในขณะที่ผลของการยกกระชับเนี่ยค่อนข้างดี แต่อาจจะเทียบเคียงนะครับไม่เท่ากับการผ่าตัดครับ ถึงแม้นะครับว่าการยกกระชับหน้าในยุคปัจจุบันจะดูง่ายดายมากๆเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับเครื่องมือเหล่านี้มีพลังงานสูงมากๆครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยควรจะทำภายใต้ความควบคุมของคุณหมอเท่านั้นนะครับ เวลาไปปรึกษานะครับที่คลินิกต่างๆ ก็ควรจะพิจารณาด้วยว่า อยู่ภายใต้ความควบคุมของคุณหมอนะครับแล้วก็เครื่องมือเนี่ยได้รับมาตรฐานผ่านอย.แล้วก็ FDA อย่างดีนะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีอันตรายได้จากพลังงานที่สูงมากๆครับครับเดี๋ยวตามผมมานะครับไปดูการรักษาของน้องเบเบ้กันต่อนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วคุณหมอคะหลังจากทำ Sigma Lift แล้วต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับผม จริงๆข้อดีอันหนึ่งเลยนะครับของนวัตกรรมนี้คือเราไม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษเลยครับเพราะว่าเนื่องจากมันไม่ได้ทำให้เกิดแผลเนาะไม่ได้ทำให้เกิดรอยช้ำนะครับแล้วก็สามารถที่จะแต่งหน้าได้เลยนะครับเบเบ้ก็จะไปเล่นกีฬาจะไปสอนหนังสือทำกิจกรรมอะไรได้ในชีวิตประจำวันปกติทุกอย่างดูแลผิวเหมือนเดิมครับแค่ทาครีมกันแดดนะครับเท่านั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วแบบนี้ต้องทำบ่อยขนาดไหนคะพี่โอ
ครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับเราจะทำประมาณ2เดือนนะครับ1ครั้งนะครับใน1ปีเนี่ยจะทำประมาณ3ครั้ง
หนึ่งปีสามครั้ง
นะครับ ใช่ก็จะเพียงพอละนะครับนอกจากนั้นก็คือว่าถ้ามีปัญหาบางส่วนที่ยังไม่พอใจอะไรอาจจะมาทำเฉพาะส่วนเพิ่มเติมไปได้
ค่ะ
นะครับตรงนี้เราหวังผลระยะยาวครับ
ค่ะ แล้วผิวแบบไหนถึงจะเหมาะกับการทำ Sigma Lift อะคะ
ครับในกลุ่มพวกคลื่นเสียงเนี่ยนะครับจะเหมาะกับการยกกระชับนะครับเพราะฉะนั้นมันจะแก้ไขเน้นไปที่การยกกระชับเป็นหลักนะครับรวมไปถึงในกลุ่มพวกริ้วรอยเล็กๆนะครับเพราะว่าเครื่องสามารถที่จะปรับความลึกได้ด้วยหัวต่างๆพวกรอยเล็กๆช่วยได้นะครับแต่คนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนนะครับหรือว่ารอยด่างดำนะครับหรือว่าปัญหาเรื่องสีผิวเนี่ยตัวนี้จะไม่ได้ช่วยจะไม่ได้เด่นในส่วนนั้นจะเน้นเรื่องของรูปหน้าแล้วก็ริ้วรอยเล็กๆมากกว่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม นอกจากเทคโนโลยีที่ช่วยยกกระชับผิวแล้วอะค่ะพี่โอ๊คสาวๆที่อายุมากขึ้นอย่างเงี้ยเขาต้องดูแลผิวพรรณยังไงให้เปล่งปลั่งสดใสอะคะ
ครับ โอ้โหนะครับต้องขอเตือนก่อนเลยว่าสาวๆที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยนะครับโดยมากมักจะมองไปที่ปัญหาผิวเนี่ยไปที่ประเด็นเดียวก็คือเรื่องของความหย่อนคล้อยนะครับจริงๆปัญหาผิวเนี่ยมันมีอยู่หลายด้านด้วยกันนะครับพูดง่ายๆคือมีเรื่องความหย่อนคล้อยนะครับเรื่องสีผิวนะครับเรื่อง
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
texture นะครับก็คือพวกรูขุมขนนะครับเรื่องริ้วรอยนะครับเรื่องรูปหน้านะครับและยังมีเรื่องคุณภาพของผิวอะไรอีกมากมายเลยความชุ่มชื้นต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่ามีอีกตั้งหลายด้านเนาะที่เราต้องดูแลให้เป็นพิเศษนะครับอันแรกเลยคือต้องรู้จุดเด่นและก็จุดด้อยของตัวเองนะครับว่าเรามีปัญหาอะไรกันแน่นะครับอันที่2ต้องรู้จักการป้องกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้อย่างสม่ำเสมอนะครับเช่นพวกทำความสะอาดผิวนะครับต้องทำให้ดีถ้ายิ่งสาวๆที่แต่งหน้าด้วยเนี่ยต้องหา
อืม ค่ะ อืม
remover ที่ลบเลือนเครื่องสำอางได้ดีด้วยนะครับอย่างที่2นะครับก็คือพวกครีมกันแดดอันนี้สำคัญมากนะครับเป็นพื้นฐานในการดูแลผิว
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นแบบ makeup ที่มันผสม sunscreen อย่างเงี้ยมันช่วยไหมคะหรือว่า
ครับ โดยมากถ้าเมคอัพผสม sunscreen จะได้ค่า SPF ประมาณหนึ่ง
อ๋อก็ควรที่จะกันแดดก่อน
นะครับ อาจจะต้องทากันแดดไปด้วยเลยถ้าเราต้องทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับส่วนอื่นๆนะครับต้องมุ่งเน้นไปที่เรื่องสุขภาพด้วยสาวๆหลายๆคนนะครับโอ้โหทำทุกนวัตกรรมเลยนะครับแต่ว่าไม่ยอมออกกำลังกายนะครับอาหารก็ไม่ยอมทานอาหารดีๆบางท่าน
ค่ะ ค่ะ
diet อีกต่างหากกินแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับที่ไม่มีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยนะครับดูออกนะครับถึงแม้ว่าเราจะแก้ไขรูปหน้าเราไปแต่ถ้าเราสุขภาพไม่ดีไม่สดใสเนี่ยยังไงเนี่ยนะครับก็จะดูไม่มีพลังงานไม่มีความเปล่งปลั่งออกมานะครับไงฝากไว้ด้วยว่าถ้าอยากดูแลตัวเองให้ครบถ้วนจริงๆต้องออกกำลังกายอย่างเบเบ้นะครับและต้องเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะนี่สำคัญมากๆเลยครับเป็นไงครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเต็มที่เลยทีเดียวในเรื่องความงามนะต้องขอบคุณเบเบ้มากเลยนะครับที่มาร่วมอัปเดตกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ เต็มที่ค่ะ ได้ขอบคุณพี่โอ๊คเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวในช่วงหน้าครับเรามาติดตามกันครับมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านในช่วง Health Me สักครู่เดียวครับ
Dr. Smith.